ชีวิตมันไม่ง่ายเลยพี่อายุ 49 แล้วแต่ว่าชีวิตมันก็ต้องสู้ ชื่อพินุชค่ะ อาชีพเป็นแม่บ้านแต่มาทำอาชีพเสริมมาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะว่าเข้าไปทองจะมีปวดเอวปวดท้อง ปวดหลัง ปวดสะโพกค่ะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้ค่ะพอวันไหนอาการมันหนักๆไม่อยากมาทำงานเลยมันก็เหนื่อยแต่ถ้าไม่มาก็ไม่มีตังค์ถึงมันเหนื่อยแต่เราก็ต้องสู้เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านแล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียว จนวันหนึ่งลูกสาวบอกว่าเห็นเราเหนื่อยๆลูกสาวก็เลยเอา30ให้ทานลองดูเขาบอกว่าช่วยเรื่องภายในของผู้หญิงพอลองกินได้เดือนหนึ่งช่วงนี้อาการดีขึ้นร่างกายเราแข็งแรงดีขึ้นก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะพี่อายุ 49 แล้วพี่ยังซื้อมาทานเลยที่สำคัญไม่แพงมันช่วยได้จริงๆสามารถ ซื้อที่ 7-Eleven ได้ทุกสาขาค่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะ